ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ SN Soft Solar Cell นะครับอยู่กับโอม Solar Cell ชัยภูมินะครับ ตำแหน่งที่ตั้งนะครับถนนชัยภูมิสีคิ้วนะครับขาออกนะครับติดไฟแดงเลยนะครับทางร้านนะครับก็เป็นขายอุปกรณ์นะครับแล้วก็ติดตั้งออกแบบระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับครบวงจรนะครับทั้งงานโซลาร์ปั๊ม การสูบน้ำนะครับบาดาลนะครับห้วยหนองคลองบึงต่างๆนะครับรับบริการติดตั้ง ทั่วจังหวัดเลยนะครับ ก็มีบริการหลังการขายนะครับงานรับประกันงานนะครับ สำหรับงานซ่อมก็มีนะครับ นะครับสำหรับใครพี่ป้าน้าอานะครับที่สนใจนะครับอยากจะได้พลังงาน นะครับแสงอาทิตย์ไปใช้นะครับไม่ว่าจะลดค่าไฟนะครับร้านกาแฟร้านขายของชำนะครับก็ติดต่อ ทางร้านเข้ามาได้นะครับทางเรามีบริการสำรวจหน้างานประเมินหน้างานฟรีนะครับในช่วงนี้นะครับก่อนถึงสิ้นปีนี้นะครับขอบพระคุณครับ